ชายาเรือนร้าง ตอนพิเศษ1ดวงอาทิตย์ปลายวสันต์ฤดูให้ความอบอุ่นกำลังดี บุปผาเบ่งบาน ต้นหญ้างอกเงย ซากุนาขับขานเจื้อยแจ้ว จักจั่นขับขานร้องระงม วันนี้อาซุ่นน้อยออกมานั่งคัดอักษร อยู่ที่ลานระเบียงปีกขวาของตำหนักบูรพา ตรงนี้อยู่ใกล้สระบัวเป็นอย่างมาก ลมเย็นโชยหอบเอากลิ่นดอกบัวลอยมาปะทะจมูกแสนสดชื่นเบิกบานใจ ขณะที่คัดอักษรมาถึงช่วงบ่ายแก่ๆ อาซุ่นเงยหน้าขึ้น วางพู่กันในมือลง กล่าวถามราชครูเจียง ท่านอาจารย์ วันนี้ข้าขอเลิกเรียนเร็วสักหน่อยได้หรือไม่ เมื่อวานท่านหมอหลวงมาตรวจอาการเสด็จแม่ แล้วบอกว่าเสด็จแม่กำลังตั้งครรภ์น้องของข้า ข้าอยากกลับตำหนักคุณหนิงให้เร็วขึ้นสักหน่อย อยากกลับไปอยู่ดูแลเสด็จแม่ องค์รัชทายาทน้อยเอ่ยไปด้วยใจกตัญญูต่อมารดา โดยหารู้ไม่ว่าทำให้ผู้เป็นอาจารย์ชะงักนิ่งไป ใบหน้าหล่อเหลาสลดลงเล็กน้อย เจียงชุนหรานก็ได้ยินข่าวมงคลนี้แล้วตั้งแต่เมื่อวาน แม้เขาจะทำใจคิดกับฮองเฮาเสมือนพี่ชายน้องสาวแล้วก็ตาม แต่ทุกครั้งที่เห็นฮองเฮาอยู่เคียงข้างฝ่าบาท หรือได้รับรู้ว่าพระนางกำลังตั้งครรภ์บุตรคนที่สอง เสี้ยวหนึ่งในใจเขาอดรู้สึกหม่นหมองไม่ได้ เมื่อเห็นลูกศิษย์ตัวน้อยจ้องตารอฟังคำตอบ ราชครูหนุ่มรีบปรับสีหน้าสุขุมรวดเร็ว องค์รัชทายาทมีใจกตัญญู อาจารย์ย่อมส่งเสริม เช่นนั้นวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนเถิดพะยะค่ะ ขอบคุณท่านอาจารย์ อาซุ่นยิ้มขอบคุณอย่างน่ารัก คารวะร่ำลาราชครูเจียงเสร็จ ก็เดินออกจากตำหนักบูรพา โดยมีไปหูและเหล่าองครักษ์เงาติดตามคุ้มกัน ขณะนั่งรถม้ากลับตำหนักคุณหนิง จู่ๆอาซุ่นก็นึกถึงบางเรื่องขึ้นมา รีบตะโกนบอกไปหู ท่านไป ข้าอยากไปที่วังเก่าของเสด็จพ่อก่อน พะยะค่ะองค์รัชทายาท ไปหูรีบสั่งการนายทหารผู้ทำหน้าที่ขับรถม้า ครู่ใหญ่รถม้าก็มาถึงหน้าวังเก่าอ๋องสาม ความจริงอาซุ่นเคยมาที่นี่พร้อมกับบิดามารดาอยู่หลายครั้ง สมัยที่อยู่เจียงจู เด็กชายเคยฟังพี่เสี่ยวชิงเล่าถึงตำหนักทานพ้อหรือตำหนักลืมเลือนอยู่บ่อยๆ เมื่อมีโอกาสจึงอยากเข้าไปเที่ยวเล่นในสถานที่ที่บิดามารดาเคยอาศัยอยู่มาก่อน ทว่าพอเขาเดินเข้าใกล้ห้องห้องหนึ่ง บิดากลับดึงตัวเขาเอาไว้ ไม่ให้เข้าใกล้ห้องนี้ ไม่ใช่แค่เพียงครั้งเดียว แต่บิดากีดกันเช่นนี้ทุกครั้ง จนเขานึกสงสัยว่าภายในห้องปริศนาห้องนี้เก็บซ่อนความลับอะไรเอาไว้ วันนี้เป็นโอกาสดียิ่ง บิดาของเขาเพิ่งรู้ว่ามารดาตั้งครรภ์ ตื่นเต้นดีใจถึงขั้นสั่งงดเว้นประชุมเช้า7 วัน เพื่ออยู่ดูแลมารดา เพราะฉะนั้นยามนี้บิดาไม่มีทางมากีดกันความอยากรู้อยากเห็นของเขาได้ ทหารยามเฝ้าหน้าตำหนัก เห็นองค์รัชทายาทน้อยมา ต่างทำความเคารพกันอย่างแข็งขัน แต่พอเห็นว่าองค์รัชทายาทน้อยกำลังจะเปิดประตูเข้าไปในห้องปริศนา ทหารแต่ละคนสีหน้าราวกับถูกบังคับให้กลืนข้าวบูดเสียอย่างนั้น คิดจะห้ามปรามสักคำ เพราะหากฝ่าบาทรู้เข้า พวกเขาโดนสั่งโบยแน่ หากแต่ช้าไปเสียแล้ว ร่างน้อยๆผลักประตูเดินเข้าไปข้างในอย่างรวดเร็ว ไปหูไม่รู้ความลับของห้องนี้เช่นกัน แต่ก็รีบสาวเท้าว่องไวปานธนูเดินติดตามเข้าไปเพื่อคุ้มครององค์รัชทายาท ทว่าเมื่อสังเกตการตกแต่งห้องนี้อย่างละเอียดแล้ว โดยเฉพาะกลิ่นหวานแหลมแปลกๆภายในห้อง ไปหูถึงกับอ้าปากค้าง ฝ่าบาทชมชอบความเร้าใจเช่นนี้นี่เอง อาซุ่นน้อยเอามือไพล่หลัง เดินขมวดคิ้ว สำรวจทุกซอกทุกมุม แล้วเอ่ยถามขึ้น ท่านไป นี่คือห้องอะไร เหตุใดกระจกจึงเยอะแยะเต็มไปหมด บนเพดานก็มีกระจก แล้วตรงหัวเตียงมีเชือกกับผ้าปิดตาด้วย อ้อ แล้วตรงนี้ยังมีตลับขี้ผึ้งตั้งเยอะ ห้องนี้เสด็จพ่อเอาไว้ทำอะไรหรือ เด็กน้อยงุนงง ไปหูส่งยิ้มแห้งแล้ง องครักษ์หนุ่มไม่รู้ว่าจะตอบอะไรออกไปดี ว่าอย่างไร ตกลงว่าห้องนี้เป็นห้องอะไร หากท่านไม่บอกข้า ข้าจะกลับไปถามเสด็จพ่อเองก็ได้ ตอบ กระหม่อมตอบแล้วพะยะค่ะ แต่องค์รัชทายาทต้องห้ามมิให้ฝ่าบาทรู้เรื่องนี้เด็ดขาด ทรงรับปากได้หรือไม่พะยะค่ะ ได้ ข้ารับปาก ตอบเสร็จ ดวงตากลมโตซุกซน ก็เอาแต่มองคาดคั้นกดดัน ห้องนี้เป็นห้อง เป็นห้องที่ฝ่าบาทเอาไว้ฝึกวิชาพะยะค่ะ ฝึกวิชาหรือ แต่เท่าที่ข้ารู้มา ทุกครั้งที่เสด็จพ่อมาที่ห้องนี้ ก็จะต้องพาเสด็จแม่มาด้วย แต่ข้ารู้ดีว่าทุกครั้งที่เสด็จพ่อฝึกวิชาไม่เคยให้เสด็จแม่อยู่ด้วย เพราะกลัวว่าเสด็จแม่จะได้รับอันตราย ท่านไปโกหกข้าแล้ว อาซุ่นน้อยกอดอก วางหน้าเคร่งขรึม ซึ่งใบหน้าอย่างนี้ช่างเหมือนฝ่าบาทอย่างยิ่ง จนไปหูรู้สึกขนลุก กระหม่อมมิได้โกหกพะยะค่ะ ฝ่าบาทมาฝึกวิชานี้กับฮองเฮาจริงๆ แล้วผลสำเร็จของการฝึกวิชานี้ก็คือน้องขององค์รัชทายาทที่อยู่ในพระครรภ์ฮองเฮาอย่างไรเล่าพะยะค่ะ ไปหูตอบออกไปแล้วก็อยากกั้นใจตาย แล้วข้าจะฝึกวิชานี้ด้วยได้หรือไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้พะยะค่ะ ตอนนี้องค์รัชทายาทยังทรงพระเยาว์ วิชานี้เหมาะสมกับวัยผู้ใหญ่ เอาไว้ให้องค์รัชทายาทเจริญวัยขึ้นอีกหน่อย จนอภิเษกพระชายาก็สามารถฝึกวิชานี้ได้พะยะค่ะ ไปหูยกมือขึ้นปาดเหงื่อเม็ดโต พลูลมหายใจออกมาอย่างหนักหน่วง เฮ้อ เช่นนั้นก็แล้วไป พวกเรากลับตำหนักคุณหญิงกันเถอะ ในห้องนี้ไม่เห็นมีสิ่งใดน่าสนุกสักนิด กลับตำหนักคุณหญิง ดี ดียิ่งพะยะค่ะ ไปหูฉีกยิ้มดีใจออกมา ราวกับถูกพระราชทานอภัยโทษ กาลเวลาค่อยๆผันผ่าน ห้องอาบน้ำในตำหนักคุณหญิงมีขนาดใหญ่ ถูกสร้างอย่างประณีตงดงาม ตรงกลางเป็นสระน้ำรูปทรงสี่เหลี่ยม ทั้งกว้างและลึก เสาทั้งสี่ต้นตรงมุมสระทำมาจากทองคำสลักลวดลายหงสาเริงธารา น้ำในสระถูกผันมาจากบ่อน้ำพุร้อนนอกวังหลวง ยามนี้โรยด้านบนด้วยกีบบุปผาหลากสี กรุ่นกลิ่นหอมอบอวล ในสระน้ำมีร่างของจักรพรรดิเยี่ยนตี้ และองค์รัชทายาทน้อย คนเป็นบิดาชอบอาบน้ำพร้อมกับบุตรชายอย่างยิ่ง และทุกครั้งที่อาบน้ำสองพ่อลูกก็ชอบลากกระดานหมากมาประลองฝีมือ หนึ่งบุรุษหนึ่งเด็ก สวมเพียงกางเกงตัวบางๆ อยู่ในอิริยาบถเหมือนกัน มือเท้าศีรษะอย่างเกียจคร้าน ขณะที่ลำตัวพาดอยู่ที่ขอบสระ นอนแช่น้ำอุ่นไปพลาง เดินหมากสู้กันไปพลาง เบื้องหน้าองค์จักรพรรดิมีกาสุรานารีแดง และถั่วลิสงคั่วเป็นอาหารกับแกล้มจานหนึ่ง ส่วนเบื้องหน้าองค์รัชทายาทน้อย มีกาน้ำบ๊วยอุ่น และขนมหวานมากมายอัดแน่นเต็มสามจาน คนเป็นบิดาครุ่นคิดเล็กน้อย แล้วก็วางเม็ดหมากสีดำลงไปในกระดาน อ่ะ ต่อไปตาเจ้าแล้ว เจ้าเยี่ยนยิ้มให้บุตรชาย แม้หลี่เฟิ่งเฟยจะวิชาเดินหมากล้ำเลิศ แต่เขาไม่ชอบเดินหมากกับนางเท่าใด ด้วยเพราะไม่เคยเอาชนะนางได้เลย ส่วนอาซุ่นนั้นได้รับการถ่ายทอดวิชาเดินหมากมาจากมารดาเต็มที่ แม้ไม่เก่งกาจเท่า แต่ก็นับว่าดีเยี่ยม เจ้าเยี่ยนจึงชอบเดินหมากกับบุตรชายมากกว่า ได้ใช้สมองขบคิด ผลัดกันแพ้ชนะอย่างสูสี อาซุ่นน้อยยังไม่วางเม็ดหมาก เอื้อมมือไปหยิบขนมพันชั้นมากินจนแก้มป่อง ก่อนยกถ้วยน้ำบ๊วยอุ่นจิบตาม เจ้าเยี่ยนมองบุตรชายเคี้ยวขนม ทำปากมุบมิบอย่างน่ารัก จึงเอื้อมมือไปหยิกแก้มทีนึง อาซุ่นเจ็บนะ ถ้าเสด็จพ่อหยิกแก้มอีกครั้ง อาซุ่นจะไม่เดินหมากกับท่านแล้ว เด็กชายเชิดปากทำหน้าบึ้ง เจ้าเยี่ยนหัวเราะเสียงลั่น ดูเหมือนว่าเขาโปรดปรานการทะเลาะกับบุตรชายไปเสียแล้ว วันไหนไม่ได้ทุ่มเถียงกับเจ้าเด็กขี้เหร่ วันนั้นจะรู้สึกเหงาหงอยอย่างบอกไม่ถูก ยามนี้อาซุ่นมีอายุ8 ขวบกว่า ตัวสูงขึ้นไม่น้อย แต่พุงกลมๆของเด็กชายก็ยังคงกลมอยู่ เนื่องจากชอบกินขนมหวานเป็นชีวิตจิตใจ นอกเหนือจากตำราพื้นฐานที่ต้องร่ำเรียนกับราชครูเจียงแล้ว ศาสตร์การปกครองกับวิชาการต่อสู้ เจ้าเยี่ยนเป็นคนถ่ายทอดให้บุตรชายด้วยตนเอง ทั้งสองจึงเป็นพ่อลูกที่สนิทสนมกันมาก นอกจากจะมีใบหน้าและนิสัยที่เหมือนกันแล้ว ทั้งคู่มักไปไหนมาไหนด้วยกัน ชอบทำกิจกรรมต่างๆด้วยกัน แม้กระทั่งประชุมเช้าในบางวัน เหล่าขุนนางก็มักจะเห็นฝ่าบาทพาองค์รัชทายาทน้อยไปนั่งฟังอยู่ข้างๆ เจ้าเยี่ยนรู้สึกว่าการมีบุตรชายคนนี้ทำให้เขารู้สึกราวกับมีสหายรู้ใจเพิ่มมาอีกคนนึง หากไม่นับเรื่องในม่านมุ้งของเขากับภรรยา เขาสามารถเปิดอกพูดคุยกับบุตรชายได้ทุกเรื่อง มามา มัวแต่กินขนมอยู่นั่น เมื่อไหร่จะวางหมากเสียทีเล่า พ่อรอเจ้านานแล้วนะ เสด็จพ่อต้องสัญญามาก่อนว่าจะไม่หยิกแก้มอาซุนอีก อะไรกัน ต่อรองบิดาเช่นนี้ได้หรือ เช่นนั้นอาซุนก็ไม่เดินหมากแล้ว ดำน้ำเล่นดีกว่า อาซุนกล่าวด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์แล้วก็รีบทิ้งกายมุดลงใต้น้ำ ดำผุดดำว่ายอย่างเริงร่า ประหนึ่งมังกรวารี เจ้าเยี่ยนเห็นบุตรชายเกเร ทิ้งกระดานหมากหนีไปเสียดื้อๆ ฝ่ามือใหญ่ซัดพลังไปบนผิวน้ำ จนเกิดเป็นคลื่นลูกขนาดย่อม อาซุนโผล่ศีรษะขึ้นมาเห็นพอดี เด็กน้อยหัวเราะเสียงดัง แล้วจัดการซัดฝ่ามือต้าน ผิวน้ำแตกกระจายเสียงดัง น้ำสาดกระเซ็นเลอะเทอะไปทั่วห้อง ฝ่าบาท อาซุน นี่ทำอะไรกันอยู่หรือ หยอกเย้าเล่นกัน จนเสียงดังออกไปนอกตำหนักแล้ว หลี่เฟิ่งเฟยเดินพยุงครรภ์แก่เข้ามาห้ามปราม ไม่มีนางกำนัลติดตามเข้ามาด้วย เนื่องจากฝ่าบาทกับองค์รัชทายาทอาบน้ำอยู่ข้างใน ยามนี้นางตั้งครรภ์10 เดือนแล้ว ใกล้คลอดเต็มที แต่ทั้งสามีและบุตรชายยังขยันทุ่มเถียงกัน ให้นางต้องปวดหัวอยู่บ่อยๆ สองพ่อลูกโดนดุจึงหยุดเล่นกันทันที เจ้าเยี่ยนเห็นภรรยากำลังจะเดินเข้ามาข้างใน จึงรีบร้องตะโกนห้าม อาเฟย เจ้าอย่าเพิ่งเข้ามา ข้างในเปียกน้ำพื้นลื่นไปหมด ประเดี๋ยวจะลื่นล้มเอาได้ หลี่เฟิ่งเฟยได้ยินเข้า จึงหยุดยืนแค่เพียงหน้าประตู อาซุน นี่เจ้าแช่น้ำอยู่เกือบหนึ่งชั่วยามแล้ว รีบขึ้นมาแต่งตัวเสีย ประเดี๋ยวจะป่วยไข้เอาได้ ฝ่าบาทก็เหมือนกัน โตเป็นผู้ใหญ่ถึงเพียงนี้ แล้วยังเล่นเป็นเด็กๆไปได้ เจ้าเยี่ยนและอาซุนน้อยโดนบ่น รีบเดินคอตกขึ้นจากน้ำอย่างรวดเร็ว โธ่ อาเฟย มันก็แค่กิจกรรมของพ่อลูกเท่านั้น เจ้าอย่าเพิ่งโมโหไปเลย จะเสียสุขภาพเอาได้ ใช่ใช่เสด็จแม่ ท่านออกไปรอข้างนอกสักครู่เถิด เดี๋ยวอาซุนจะไปนวดขาให้ เอาเถอะ รีบแต่งตัวเสีย ตั้งแต่ตั้งครรภ์ที่สองนี้ หลี่เฟิ่งเฟยค่อนข้างอารมณ์อ่อนไหวหงุดหงิดง่าย วันนี้ยังมาถูกพ่อลูกกระตุ้นโทสะอีก กำลังหมุนกายเดินกลับออกไป ก็รู้สึกเจ็บท้องขึ้นมา จนต้องยกมือขึ้นกุม พางงอตัวเกร็ง เจ้าเยี่ยนตกใจเล็กน้อย เมื่อเห็นอาการแปลกๆของภรรยา อาเฟย เจ้าเป็นอะไรหรือ หม่อมฉันเจ็บท้องเพคะ น่าจะใกล้คลอดแล้ว เจ้าเยี่ยนตื่นตระหนก กระโดดพรวดเดียวมาถึงตัว เจ้าว่าอะไรนะ หม่อมฉันจะคลอดแล้วเพคะ เท่านั้นเอง องค์จักรพรรดิทำสิ่งใดไม่ถูก วิ่งออกมานอกห้องอาบน้ำตะโกนเสียงดังลั่น ฮองเฮาจะคลอดแล้ว เสียงตะโกนราวฟ้าคำรามเพียงหนเดียว เรียกให้เหล่าขันทีและนางกำนัลทั้งตำหนักคุนหนิง วิ่งกรูกันเข้ามา เมื่อนางกำนัลสาวๆทั้งหลาย วิ่งเข้ามาเห็นฝ่าบาท สวมกางเกงเปียกปอนเพียงตัวเดียว เผยเรือนกายแกร่งกำยำ แต่ละนางยกมือปิดหน้าก้มตัวต่ำ จนติดพื้นกันแทบไม่ทัน ฝ่าบาท รีบอุ้มฮองเฮาออกมาที่ห้องคลอดเถอะเพคะ ป้าจางรีบกราบทูล นางเคยช่วยฮองเฮาทำคลอดมาแล้วในครั้งก่อน จึงคุ้นเคยกับสถานการณ์นี้เป็นอย่างดี เจ้าเยี่ยนหายตื่นตระหนกแล้ว รีบวิ่งกลับเข้าไปช้อนอุ้มร่างภรรยา ที่เจ็บท้องเสียจนหยาดเหงื่อเกราะพราว เข้าไปนอนบนเตียงในห้องทำคลอด ซึ่งเขาได้สั่งให้จัดเตรียมทุกอย่างเอาไว้พร้อมสรรพล่วงหน้า เพียงไม่นาน คนทั่วทั้งวังหลวง ก็ล่วงรู้ว่าฮองเฮากำลังจะคลอดแล้ว ทุกคนล้วนปิติยินดี จนไม่เป็นอันรับประทานมื้อเย็น ต่างรอฟังข่าวดี ยามนี้เจ้าเยี่ยนกับอาซุ่นแต่งกายเรียบร้อยแล้ว ยืนกระวนกระวายรออยู่หน้าห้องคลอด ในห้องหมอตำแยห้านางถูกส่งตัวเข้าไป โดยมีป้าจางหวังหมัวมัว เสี่ยวชิงเสี่ยวชุยและเสี่ยวหรูตามเข้าไปเป็นลูกมือด้วย ประตูห้องคลอดปิดสนิทแน่น หมอหลวงโจวและหมอหลวงอีก3ท่านถูกตามตัวมารออยู่หน้าห้องคลอดด้วยเช่นกัน เผื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน เจ้าเยี่ยนเคยนึกเสียใจมาตลอด ที่เมื่อคราหลี่เฟิ่งเฟยคลอดอาซุ่น เขาไม่มีโอกาสอยู่ให้กำลังใจนางขณะคลอดบุตร ในที่สุดวันนี้เขาก็มีโอกาสได้อยู่รอคอยภรรยาที่หน้าห้องคลอด ต้อนรับการมาเยือนของชีวิตน้อยๆ คนที่สองพร้อมกัน เจ้าเด็กขี้เร เจ้าตื่นเต้นหรือไม่ อีกไม่นานเจ้าก็จะได้เห็นหน้าน้องของเจ้าแล้ว เจ้าเยี่ยนก้มลงถามบุตรชาย ซึ่งตอนนี้ใบหน้ากระวนกระวายระคนยินดีไม่ต่างจากผู้เป็นบิดา อาซุ่นตื่นเต้น อาซุ่นอยากเห็นหน้าน้องแล้ว ขอให้เสด็จแม่กับน้องปลอดภัย เด็กชายคิดในใจเพิ่มเติมอีกว่า ข้าดีใจยิ่งกว่าเสด็จพ่อเสียอีก ต่อไปนี้เสด็จพ่อก็จะได้กลั่นแกล้งน้องบ้างแล้ว น้องต้องมาแบ่งเบาภาระในเรื่องนี้จากพี่ชายไปบ้าง เฮ้อ คิดแล้วก็สงสารน้องที่กำลังจะเกิดมาไม่น้อย หลังจากถามบุตรชายคนโตแล้ว เจ้าเยี่ยนก็นั่งไม่ติด เอาแต่เดินไปเดินมา แล้วก็หันมาถามฉีกงกง เจ้าตื่นเต้นหรือไม่ ฉีกงกงฉีกยิ้มให้กับบิดาผู้เห่อบุตรก่อนตอบออกมาว่า ตื่นเต้นพะยะค่ะ คนทั้งวังหลวงล้วนตื่นเต้นยินดีด้วยกันทั้งสิ้น เวลาค่อยๆผ่านล่วงไปจากหนึ่งเค่อเป็นสองเค่อจากหนึ่งชั่วยามกลายเป็นสองชั่วยามใบหน้าประดุจภูตพรายของเจ้าเยี่ยนเริ่มเครียดขรึมขึ้นเขาไม่ได้ยินเสียงภรรยาเลยได้ยินเพียงเสียงหมอตำแยพูดคุยกันเท่านั้นยิ่งเมื่อนึกถึงเรื่องราวความเจ็บปวดของสตรียามคลอดบุตรที่เขาเคยได้ยินมาทำเอาหัวใจหดเกร็งเป็นพักๆเหงื่อเย็นซึมผุดที่หน้าผาก ฉีกงกงทำไมฮองเฮาคลอดนานอย่างนี้นี่มันผ่านไปสองชั่วยามแล้วนะ เสียงทุ้มเอ่ยออกมาอย่างอึดอัดใจ นี่ก็นับว่าไม่นานพะยะค่ะกระหม่อมเคยได้ยินมาว่าสตรีบางคนเจ็บท้องคลอดนานเป็นวันก็มี แล้วเหตุใดข้างในจึงไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยเล่าเจ้าส่งนางกำนัลสักคนเข้าไปดูหน่อยแล้วรีบออกมารายงานข้า ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วประเดี๋ยวจะเข้าไปยุ่งวุ่นวายข้างในเสียเปล่าๆ ฉีกงกงอมยิ้มมองฝ่าบาทที่ถามเองตอบเองเสร็จสรรพจากนั้นเป็นองค์รัชทายาทน้อยที่สลับเดินเข้ามาถามเขาแทนบิดา ท่านกงกงเสด็จแม่กับน้องจะปลอดภัยใช่หรือไม่พวกเราจะไม่ส่งคนเข้าไปดูจริงๆหรือ ปลอดภัยแน่นอนพะยะค่ะองค์รัชทายาททรงวางพระทัยได้หมอตำแยทั้งห้านางที่กระหม่อมจัดหามาฝีมือเก่งกาจอย่างยิ่ง ฉีกงกงฉีกยิ้มกว้างยิ่งกว่าเดิมพ่อลูกสองคนนี้ช่างเหมือนกันจริงๆในขณะนั้นเองเสี่ยวชิงเปิดประตูห้องคลอดออกมาเพื่อยกถ้วยน้ำแกงโสมที่ฉีกงกงสั่งให้ห้องเครื่องตุ๋นเตรียมเอาไว้เข้าไปข้างใน ฮองเฮาเป็นอย่างไรบ้าง เจ้าเยี่ยนรีบถามฮองเฮาปลอดภัยดีเพคะอีกไม่นานจะคลอดแล้วเสี่ยวชิงกราบทูลเท่านั้นก็รีบยกถ้วยน้ำแกงโสมเข้าไปเจ้าเยี่ยนกับอาซุ่นเดินสวนกันไปมารออย่างกระสับกระส่ายอีกเพียงครึ่งเค่อก็ได้ยินเสียงหลี่เฟิ่งเฟยร้องครวญครางเจ็บท้องออกมาเป็นระยะระยะเจ้าเยี่ยนรู้สึกหัวใจบีบรัดตัวรุนแรงคล้ายกับจะหายใจไม่ออกเหงื่อไหลท่วมเต็มศีรษะเพียงครู่เดียวเสียงกรีดร้องอย่างเจ็บปวดรวดร้าวก็ดังลั่นออกมา ตึ้ง เสด็จพ่อ ฝ่าบาท อาซุ่นกับฉีกงกงร้องตกใจออกมาพร้อมกันพวกเขาไม่ได้สนใจเหตุการณ์ในห้องคลอดแล้ว เด็กๆรีบมาพาตัวฝ่าบาทไปห้องบรรทมเร็วเข้าท่านหมอหลวง ตามไปดูอาการฝ่าบาทด้วย ทรงหมดสติไปแล้ว ฉีกงกงร้องเรียกขันทีน้อยและเหล่าหมอหลวงหน้าห้องคลอดบังเกิดความวุ่นวายเสียยิ่งกว่าด้านใน อาซุ่นขอเฝ้าอยู่หน้าห้องคลอดฉีกงกงจึงปลีกตัววิ่งตามไปดูอาการฝ่าบาทขันทีอาวุโสวิ่งไปส่ายศีรษะขบขันไป ดูฝ่าบาทของเขาเถอะ ปราบกบฏกี่ร้อยศึก มิเคยครั่นคร้าม บดขยี้ศัตรูกี่พันสงคราม มิเคยกริ่งเกรง แต่เพียงแค่ได้ยินเสียงภรรยากรีดร้องอย่างเจ็บปวด ถึงกับเป็นลมหมดสติไปทันที เจ้าเยี่ยนฟื้นขึ้นมาอีกทีในตอนใกล้รุ่งสาง ฉีกงกงเข้ามารายงานว่าฮองเฮาให้กำเนิดองค์หญิงน้อยอย่างปลอดภัยตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว จักรพรรดิหนุ่มดีใจจนกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ มันเป็นความรู้สึกเดียวกันกับเมื่อคราแรกที่ได้รู้ว่าอาซุ่นคือบุตรชายของเขา ทว่าเสียใจอยู่เพียงนิดเดียวที่ตนเองอ่อนแอยิ่ง ดันหมดสติไปเสียก่อน ไม่ได้อยู่ให้กำลังใจภรรยาในช่วงเวลาคลอดบุตรจนได้ เจ้าเยี่ยนรีบลุกขึ้นจากเตียง คว้าเสื้อคลุมมาสวม แล้วเดินไปยังห้องคลอดด้วยความตื่นเต้น อาเฟย ด้วยความดีใจ เจ้าเยี่ยนจึงผลักประตู พร้อมกับร้องเสียงเรียกดังสนั่น ทารกน้อยเพิ่งจะดื่มน้ำนมจากทรวงอกมารดา นอนหลับตาพริ้มไปเมื่อครู่ สะดุ้งตกใจร้องไห้จ้า ฝ่าบาท เบาหน่อยเพคะ ลูกตกใจหมดแล้ว หลี่เฟิ่งเฟยเอ็ดสามีเล็กน้อย แล้วรีบตบก้นทารกน้อยเบาๆ ไม่นานเสียงร้องไห้จึงค่อยๆเงียบลง นอนหลับไปอีกครา เมื่อเห็นฝ่าบาทเข้ามา เหล่าแม่นมและนางกำนัลถอยหลังออกไปจากห้องด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม ข้าขอโทษ เมื่อตอนอาซุ่นเกิด ข้าก็ไม่ได้อยู่ด้วยมาก่อน ข้าจึงไม่รู้ว่าห้ามเสียงดัง ใบหน้าประดุจพูดพรายยิ้มแห้งๆ อย่างยอมรับผิด หลี่เฟิ่งเฟยส่ายศีรษะเล็กน้อย ยิ้มให้กำลังใจสามี ไม่เป็นไรเพคะ ถึงแม้จะเป็นบิดาลูกสองแล้ว แต่ฝ่าบาทก็ยังนับว่าเป็นมือใหม่ เข้ามาดูลูกสาวของเราใกล้ๆเถิดเพคะ หน้าเหมือนอาซุ่นอย่างไรอย่างนั้น เจ้าเยี่ยนได้ยินดังนั้น ก็เดินมุ่งตรงมา นั่งบนเตียงข้างกายภรรยา หันมองเพ่งพิศดวงหน้างดงามซีดขาวอิดโรย ทว่ามีความปิติยินดีท่วมท้นเต็มสองตา จักรพรรดิหนุ่มเอื้อมมือไปกอบกุมมือนุ่มของนางมาคึงเบาๆ อาเฟย ลำบากเจ้าแล้ว ขอบใจเจ้ามากที่มอบบุตรอีกคนให้ข้า เจ้าเยี่ยนก้มลงประทับจุมพิตบนหน้าผากชื้นเหงื่อเล็กน้อยของสตรีที่เขารักสุดหัวใจ หม่อมฉันยินดีและเต็มใจมากเพคะ เจ้าเยี่ยนก้มมองก้อนเปาจื่อน้อยตัวขาวอวบอ้วน นอนหลับอยู่ในห่อผ้าเนื้อนุ่มในอ้อมอกหลี่เฟิ่งเฟย แม้บุตรสาวเพิ่งถือกำเนิดมา แต่ใบหน้าเล็กๆนั้นมองอย่างไรก็เหมือนเขาอย่างยิ่ง แต่พอเจ้าตัวน้อยทำปากจู๋มุบมิบกับงดงามชวนมองเหมือนอาซุ่นผู้เป็นพี่ชาย หัวใจคนเป็นบิดาละลายอ่อนยวบ ครอบครัวเรามีเจ้าเด็กขี้เหร่เพิ่มมาอีกคนนึงแล้ว เจ้าเยี่ยนเอ่ยพางเอื้อมเอานิ้วมือไล้แก้มขาวป่องของเปาจื่อน้อยเบาๆ ในตอนนี้เองอาซุ่นน้อยที่อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ามาใหม่ ก้าวเท้าย่องๆเข้ามา ท่าทางน่าเอ็นดู อาซุ่นของแม่ แม่บอกให้เจ้ากลับไปนอนพักอย่างไรเล่า ไฉนกลับมาอีกแล้ว หลี่เฟิ่งเฟยรู้ว่าบุตรชายเฝ้านางอยู่ที่หน้าประตูห้องคลอดทั้งคืน ทั้งซาบซึ้งทั้งสงสาร เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยด้วยดีแล้ว นางจึงให้บุตรชายกลับไปนอนพักผ่อนเสียก่อน สายๆค่อยกลับมาดูน้องสาวใหม่ ก็อาซุ่นพยายามนอนแล้ว แต่ตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ เลยคิดว่ามาเล่นกับน้องสาวที่นี่ดีกว่า อาซุ่นน้อยเอานิ้วมือไล้แก้มขาวของน้องสาว มองดูด้วยดวงตาเป็นประกาย ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ขึ้นมานอนข้างๆแม่ฝั่งนี้เถิด หากง่วงก็หลับเสีย หลี่เฟิ่งเฟยส่งสายตาบอกให้บุตรชายขึ้นมานอนทางฝั่งซ้าย จากนั้นจึงวางเจ้าเปาจื่อน้อยในห่อผ้าลงทางด้านขวา นางนอนคั่นอยู่ตรงกลาง อาซุ่นจะได้ไม่เผลอดิ้นโดนน้องสาว อาซุ่นขึ้นมานอนเอามือโอบเอวมารดา ชะโงกหน้าฉีกยิ้มเริงร่า มองดูน้องสาวที่นอนอยู่อีกฝั่ง เด็กชายเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเสด็จพ่อถึงชอบหยิกแก้มเขานัก เพราะตอนนี้เขาเองก็อยากหยิกแก้มน้องสาวเหมือนกัน น้องสาวของเขาหน้าหมั่นเขี้ยวจริงๆ
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ